ชื่อเรื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้ายก่อนโดนลืม ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะไม่มีใครจำคุณได้อีกเลย ชายแปลกหน้าคนหนึ่งบอกประโยคนี้กับโอม ก่อนจะหายตัวไปท่ามกลางฝูงคนที่ไม่สนใจแม้แต่น้อย ตอนแรกโอมคิดว่าเป็นแค่มุกแกล้ง แต่เมื่อเพื่อนสนิทเริ่มจำเขาไม่ได้จริง ๆ เรื่องทั้งหมดก็เริ่มขึ้น โอมเป็นนักศึกษาธรรมดาคนหนึ่ง เรียนไม่เด่น ไม่ตก แต่ก็ไม่มีใครสนิทมากนัก มีเพื่อนกลุ่มเล็กๆ คนรู้จักไม่เยอะ และครอบครัวก็อยู่ต่างจังหวัด วันนั้นเขาแค่เดินทางกลับหอหลังสอบเสร็จ ก่อนจะมีชายคนหนึ่งในชุดสูทเข้ามาใกล้ บอกเพียงว่า เธอมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนจะไม่มีใครจำเธอได้อีกเลย เขาขำแล้วเดินหนี แต่เมื่อกลับถึงหอ แม่ที่เขาโทรหากลับบอกว่าโทรผิด และไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร โอมลองทักเพื่อนสนิทที่เรียนด้วยกันมาสามปี อีกฝ่ายตอบกลับว่า เรารู้จักกันเหรอ อาจารย์เรียกชื่อเขาผิดในคลาส คนที่เคยยิ้มให้กลับมองเขาเป็นคนแปลกหน้า เขาเริ่มจดบันทึกเวลา ทุกชั่วโมงที่ผ่านไป คนรอบข้างลืมเขามากขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่ระบบล็อกอินในมือถือก็รีเซ็ต เข้าบัญชีตัวเองไม่ได้ เอกสารราชการที่เคยมีกลับขึ้นว่าไม่มีข้อมูลบุคคลนี้ในระบบ โอมเดินทางไปหาหอพักเดิมของตัวเอง แต่ชื่อของเขาหายไปจากระบบรายชื่อผู้เช่า รูปถ่ายบนผนังกลุ่มเพื่อน กลายเป็นภาพที่เขาไม่ได้อยู่ในนั้น สิ่งเดียวที่ยังอยู่คือกระจกเงาในห้องน้ำที่สะท้อนใบหน้าเขาชัดเจน แต่ในภาพรวมกลุ่มเขากลับไม่มีเงาสะท้อนอยู่ โอมพยายามทิ้งร่องรอย เขียนชื่อไว้บนผนัง วาดใบหน้าไว้ในสมุด ลงบันทึกเสียงในโทรศัพท์ แต่ทุกเช้าร่องรอยพวกนั้นจะเลือนหายเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง เขาเริ่มพบคนอีก สองถึงสาม คนที่ดูเหมือนเคยผ่านเหตุการณ์แบบเดียวกัน แต่พวกเขาก็จำอะไรไม่ได้เลย ราวกับเป็นร่างเปล่าที่ไร้ความหมาย มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกระซิบบอกเขาว่า ถ้าเธอไปถึงที่นั่นทัน อาจจะจำตัวเองได้อีกครั้ง โอมตามหาสถานที่ที่เด็กหญิงคนนั้นพูดถึง และพบว่ามันคือห้องสมุดปิดตายใต้ตึกเก่าของมหาวิทยาลัย ในห้องนั้นเต็มไปด้วยแฟ้มเอกสารที่ไม่มีชื่อ และภาพวาดคนแปลกหน้าหลายร้อยใบ เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกันว่า คนที่ถูกลืมไม่ได้ตาย แต่ถูกลบ เขาเห็นภาพตัวเองในหนึ่งในแฟ้ม พร้อมวันเวลาที่เขาจะหลุดจากความทรงจำของโลกนี้อย่างสมบูรณ์ โอมเหลือเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงสุดท้าย เขาวิ่งไปหาครูที่เคยสนิท ทิ้งสมุดบันทึกไว้ และพยายามพูดกับคนให้มากที่สุด เพื่อให้มีใครสักคนจำเขาได้ แต่เมื่อเสียงนาฬิกาตีบอกเวลาเที่ยงคืน ทุกคนก็เดินผ่านเขาเหมือนอากาศ แม้แต่ภาพเงาในกระจกก็เลือนจางลง กล้อง ซี ซี ที วี ในห้องสมุดจับภาพชายคนหนึ่ง เปิดแฟ้มแล้วหายตัวไปต่อหน้าต่อตา วันรุ่งขึ้นไม่มีใครจำชื่อโอมได้ ไม่มีชื่อในทะเบียน ไม่มีเอกสาร ไม่มีภาพ ไม่มีร่องรอย ยกเว้นเพียง ภาพวาดเด็กหนุ่มในแฟ้มไม่มีชื่อ ที่ถูกปิดล็อกไว้ใต้ห้องสมุด และคำกระซิบเบาๆ เรายังอยู่แม้ไม่มีใครจำได้ โลกไม่ได้ลืมคุณเพราะความบังเอิญ แต่มีบางสิ่งลบคุณออกจากโลก เมื่อใดที่คุณไม่มีใครจำได้ คุณจะไม่มีอยู่จริง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือเวลาสุดท้ายของคุณในความทรงจำของโลกนี้